สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ หลังจากรื้อเสร็จนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มาดูแล้ว เป็นงานหยาบเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มัน เว้าไปน้อยมากครับ เพราะว่าดอกลำโพงเรา เอาดอกลำโพงใส่มันเลยครับ มันเลย เราต้องสร้างขอบมันขึ้นมานะครับ เราเอาไม้อัด ตัดสร้างขอบขึ้นมาประมาณสัก 5 เซน เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่าจะทำกี่เซน อันนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงเสียงกลางนะครับ เสียงดีมากครับ ใสปิ้งเลย อันนี้เป็นดอกเบสนะครับ เป็นซับเบสนี่ 25 วัตต์ ดีมากครับดอกมัน แล้วมาดูช่วงเบสมันนะครับ อันนี้ก็จะทากาวใหม่ แบตก็จะใส่อยู่ข้างหลังนะครับ แบต อันนี้เป็นตู้เบสนะครับ ตัวนี้ ตู้เบส เขาทำมา ของโรงงานนะครับทำมา นี่ครับ อันนี้จะเป็นอะไหล่อุปกรณ์ ของโรงงานครับ ถอดออกหมดเลย เราไม่ใช้นะครับ ใช้แค่สายไฟ ไว้ต่อแบต ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัวที่จะใส่ลงไปคือตัวนี้นะครับ สั่งในแอปส้มมาได้ตัวนี้มา ได้ครับ ใช้ลองไปก่อน เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ข้างใน ส่วนฝาหลังก็ต้องโมครับ ฝาหลังก็ต้องแปลง อันนี้ทำไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีรูสายแจ็ค ผมก็ตัดไม้ครับ ปิดรูไว้ เพราะมันจะเป็นสายแจ็ค เราไม่ให้ลมมันรั่วนะครับ เนี่ย มันยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่า คร่าวๆให้ดูเฉยๆ เผื่อใครมองออกว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ อันนี้เป็นด้านหลังมัน ด้านหลังมัน ดอกลำโพงด้านหลัง อันนี้เป็นด้านหน้า นี่ด้านหน้ามันจะอยู่ท่านี้นะครับ เวลาเปิดมันจะอยู่ท่านี้ อยู่ท่านี้ ไม่รู้จะเอาวอลลุ่มไว้ตรงไหน ต้องขยับออกมาอีก หรือว่ายังไง รอติดตามนะครับ ว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงตอนมันเสร็จ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ